นี่เป็นเรื่องราวของชาวเผ่าเมาเลียนที่อาศัยอยู่บนเกาะทางตอนใต้ของแอฟริกา ดินนี้ พวกเขาเป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ณบริเวณชายหาด พวกเขามักเล่นเกมนี้โดยประจำ นั่นก็คือ การวิ่งและเก็บขวดในตำนาน คนแรกที่หยิบมันได้ คนนั้นคือผู้ชนะ นี่คือบอลโซคู เมืองของพวกเขา ซึ่งมีความเจริญทางด้านการค้าขายเป็นอย่างมาก ในทุกๆวันจะมีพ่อค้าและแม่ค้ามาขายของกันริมทาง เป็นอย่างนี้ประจำ สินค้าที่ขายได้แก่ปลา อาหารต่างๆและผลไม้ บ้างก็มีของเล่นสำหรับเด็กในเผ่านี้นี่คือหนึ่งในของเล่นของเด็ก ที่สมมติตนว่าเป็นเหมือนเทพเจ้านั่นเองไปเมื่อพูดถึงเทพเจ้าแล้ว ที่นี่คือสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของพวกเขา พวกเขาเชื่อว่าผู้ใดที่ได้ขึ้นไปเคารพบูชาเทวรูปทองคำที่อยู่บนยอดเขานั้น จะทำให้เมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเกิดบนสวรรค์และนี่คือการบูชาเทวรูปของพวกเขา โดยการเขวี้ยงเหรียญทองคำใส่เทวรูปเพื่อให้เกิดเสียง เปรียบเสมือนเสียงที่พวกเขาเรียกร้องและส่งไปถึงพระเจ้าในคืนจันทร์เต็มดวง พวกเขาจะรวมตัวกันที่ลานกลางเมือง เพื่อมาสังสรรค์ให้เกิดความสนุกสนาน และนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความสามัคคีกัน และเชื่อมมิตรไมตรีระหว่างกันอีกด้วย แต่แล้วจุดจบของชาวเบลเลียนก็มาถึง เมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ และที่ตั้งของเกาะพวกเขาอยู่บริเวณรอยแยก จึงทำให้เกาะของพวกเขาจมลงอย่างรวดเร็ว และไม่มีใครรอดชีวิต